หมอหนูเป็นสิว
พอเนี่ย
เบอเบอร์เบินเบอร์ค่ะหมอ
เป็นเป็นสิวมานานหรือยังนะคะ
เป็นเมินแล้วค่ะมันเป็นเป็นหายหายค่ะหมอ สิวเนี่ยถ้าเขารักษาเนี่ยค่ะมันจะหายไปเลยก่อน
คือมันก็ขึ้นกับสาเหตุนะคะเพราะว่าสาเหตุบางอย่างเนี่ยเราสามารถรักษาให้หายได้แต่ว่า สาเหตุบางอย่างก็จะเป็นเรื้อรังนะคะ
อืมเป็นเรื้อรังมันมาหายนะคะหมอ
เป็นเรื้อรังเนี่ยเราจะสามารถใช้การรักษาเนี่ยควบคุมทำให้สิวเนี่ยถึงแม้จะเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นในปริมาณน้อยๆอย่างเช่นพวกกลุ่มสิวฮอร์โมน
อืม อืมอืม แล้วหนูจะต้องทำกี่ครั้งอะคะคือแบบอยากให้มันเวยขนาดเลยอ่ะได้ก่อน
ถ้าเกิดว่ามารักษาในคลินิกที่มีลักษณะการทำหน้าด้วยนะคะเราก็จะนัดคนไข้ทุกหนึ่งสัปดาห์นะถ้าปริมาณสิวค่อนข้างเยอะก็ตกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
หกถึงแปด สัปดาห์แต่ถ้าปริมาณสิวไม่มากเราประเมินแล้วอยู่ในกลุ่มเป็นน้อยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสี่สัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยเขาน่าจะเริ่มดีขึ้นหรือใกล้หายแล้ว
ค่ะ อื ม อืม คือที่ผ่านมาค่ะหนูก็ไปรักษาที่อื่นมันก็มาหายค่ะหมอเหมือนมันเลี้ยงไข้อ่ะแล้วที่เนี่ยถ้าหนูมารักษาที่เนี่ยหนูจะเลี้ยงไข้หมอก็ค่ะ แล้วหมอจะเลี้ยงไข้หนูก็ค่ะ
โอ้ยไม่หรอกค่ะโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่ารักษาสิวตามแนวทางการรักษาที่ถูกต้องเนี่ยแล้วก็เข้าใจถึงสาเหตุของสิวอ่ะเราจะรู้ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้กับหมอจะอยู่ด้วยกันแค่ช่วงแรกหลังจากนั้นเนี่ยหมอจะแนะนำให้คนไข้ไปปฏิบัติตัวให้ถูกวิธีแล้วก็ใช้ตัวผลิตภัณฑ์ควบคุมสิวเองที่บ้าน
อืม อื ม อืมอืมอืม ปฏิบัติตัวเนาะมันจะปฏิบัติธรรมเนาะหมอเนาะมาเกล
อืม ถ้าจะเจอกันก็นานๆทีแบบนี้เราไม่เรียกว่าเลี้ยงไข้ถูกไหม
ค่ะ
เออ
มีแหมยางค่ะหมอคือเปื้อนอะไปรักษาที่อื่นมาเขากินยาแล้วทีนี้เขาหยุดกินยาแล้วก็สิวมัน ผุพังเพอะพังผืดออกมาแหมเอะค่ะหมอแล้วหนูต้องกินยาก่อนเพราะว่าหนูไม่อยากกินยากลัวมันจะติดยาค่ะหมอ
อืม คือในการรักษาสิวอะค่ะเอ่อหลายๆเคสเลยเนี่ยเราต้องใช้ยารับประทาน ทีนี้ถ้าเกิดพูดเรื่องว่าการติดยาหรือที่คนไข้ชอบเข้าใจว่าถ้าไม่กินยาแล้วสิวขึ้นเนี่ยนี่เป็นความเข้าใจที่ผิดนะ เพราะว่าจริงๆแล้วยากินเนี่ยจะช่วยในส่วนของสิวอักเสบที่มีอยู่บนใบหน้าของคนไข้อยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อไหร่ที่สิวอักเสบเนี่ยมันหายไปจากใบหน้าเราหมอก็จะค่อยๆหยุดยาแล้วค่ะไม่ให้คนไข้กินระยะยาวแต่สิว
อืม อืมอืม
ไม่ได้เกี่ยวกับยากินสิวจะไม่ขึ้นถ้าเกิดเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวยาทาภายนอก
อืม
ให้อย่างสม่ำเสมอและถูกต้องเนี่ยอันเนี้ยจะทำให้สิวไม่ค่อยขึ้น
อืมอืมอืม
อืม
ถ้ารักษาเนี่ยหนูอยากยิงแค่เลเซอร์ได้ก็ค่ะมันต้องแบบอย่างมากมายเอายิงอย่างเดียวอะยิงเลเซอร์อย่างเดียวอะค่ะ
อืมคือในปัจจุบันเนี่ยเลเซอร์ที่ใช้ในการรักษาสิวมันมีหลายอย่างเนาะ
ค่ะ
แต่เราเนี่ยจะเลือกใช้เลเซอร์เป็นองค์ประกอบเสริม ถ้าหนูทำเลเซอร์อย่างเดียวเนี่ยสิวมันก็จะไม่หายนะคะแต่มันก็จะขึ้นเรื่อยๆเนาะเราก็จะหมดค่าใช้จ่ายไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ อืม สรุปเลยนะคะ ถ้ารักษาที่นี่แบบครบเหมือนหมอที่หมอแนะนำมาทุกสิ่งอย่าง everything jingle bell เนี่ยจะหายก็ค่ะ
งั้นเดี๋ยวหมอดูหน้าก่อนเนาะว่าสาเหตุสิวของหนูเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง
ได้เจ้า
อืม ก็มีทั้งสิว ก็มีทั้งสิวใหม่ สิวเก่าเนาะ มีรอยดำจากสิว มีรอยแดงเนาะ ลักษณะของสิวลงมาที่คอด้วยเนาะสิว
อันนี้สิวก็ว่าฝีเนี่ยค่ะ ขึ้นกลางเนี่ย
ห้ามจับค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วก็ลักษณะสิวอุดตันที่ขึ้นเนี่ยมีทั้งหัวปิดหัวเปิดเนาะ
อืมอืม
เออดูจากตำแหน่งสิวเนี่ย pattern เนี่ยกระจายไปทั่วหน้าแต่จะมาหนักๆตรงนี้ ก่อนหน้านี้ไปใช้พวกครีมที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์ไหมคะ
อืม มีมามีหมอหัวค่ะหมอ แต่แบบใจแล้วหน้ามันใสขึ้นมาเนาะในเน็ตตัวต่ำการนัดกัดเอยมีมดค่ะหมอ
อ๋อ เมือกหอยจูบ
จ้าเมื่อหอย คือหน้าใสหน้าแบบ
อ๋อ
ฉ่ำวาวคือแบบใสสามสี่วันนี้ก็ใสแล้วค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้อาจจะมาเดือนสองเดือนแล้วค่ะ
ค่ะ อ๋อมีสารนายครีมด้วยอืมใช้แล้วยังไงตบแล้วแต่
จ้าจ้าจ้า นี่น้ำตบแล้วแตกน้ำตบแล้วแตกแล้วคือแบบลูกคุมคนมันมีเลยกันด้วยก้นกระทะบางเตื้อหนูก็จะแบบแกะสิวเองมันโอ๊ยแบบได้เนาะค่ะมากอาทิตย์ละสามครั้งเลย
อืม อ๋อเออ อ๋อเท่าที่เท่าที่ดูเนี่ยอาจจะเป็นสิวฮอร์โมนร่วมกับสิวสเตียรอยด์นะตามที่เราตรืวจได้บนผิวหน้าเนี่ยเนาะประกอบกับการดูแลตัวเองที่ยังไม่ค่อยถูกวิธีเช่นบางทีเราก็เอ่อใช้มาสที่มันอาจจะมีฤทธิ์ระคายเคืองทั้งๆที่สิวเรายังไม่หายอะนะคะ
เจ้า อ ม ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็เอาอย่างนี้แล้วกันถ้าหนูถามว่าหนูรักษาแล้วจะหายไหมในส่วนของสิวสเตียรอยด์เนี่ยเรารักษาให้แล้วแล้วถ้าหนูไม่ใช้อีกมันก็จะไม่เป็นอีกเนาะแต่สำหรับสิวบางส่วนที่อยู่บนใบหน้าเช่นแบบที่มันเด่นตามกรอบหน้าอย่างเงี้ยแล้วมาตามรอบเดือนเนี่ยมันก็จะเป็นสิวฮอร์โมนอันนี้หมอจะให้หนูใช้ยาแล้วก็ควบคุมเอาไว้แต่ละรอบเดือนที่มาเนี่ยสิวจะได้ขึ้นน้อยๆหน่อยไม่ต้องขึ้นเยอะเนาะ
อืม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  อ๋อ ค่ะ
นอกจากเรื่องสิวแล้วหนูยังกังวลเรื่องอะไรอีกไหมอะคะ
พลอยอะค่ะหมอ แต่ก่อนนี่นะหนูงามงามงามเปียงฟ้าปุ้น
อืม
คือเหมาะกับเป็นฮอยเนี่ยหนูมาได้ไปประกวดอันมิสยูนิเวอร์สกกรรมอะไปประกวดอันมิสยูนิเวอร์สกกรรมอะ
อ๋อไหนๆลองยืน
หุ่นหนูก็เลิงอยู่เลยค่ะหมอ
อืมก็ ก็ ก็ก็สูงพอประมาณไปประกวดได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะ
อ่านั่งก่อนค่ะโอเคสำหรับรอยดำเนี่ยโดยปกติก็ต้องแจ้งคนไข้ตามตรงว่ามันก็สามารถจางได้เองหลักๆเราก็ให้ทายาช่วยลดรอยดำสิวแต่ถ้าอย่างที่บอกค่ะถ้ามาปรึกษาในคลินิกเวชกรรมทางผิวพรรณเนี่ยเราก็มีเทคโนโลยีหลายๆอย่างสามารถช่วยให้รอยของหนูเนี่ยมันหายได้
ค่ะ อื ม อืมอืมอืม อืม ค่ะ
เร็วกว่าธรรมชาติทีนี้ขั้นตอนส่วนใหญ่เราก็จะต้องรักษาสิวก่อนนะคะแล้วก็ค่อยไปส่วนของรอยดำ
อืม
บางคนใจร้อนอยากรักษาพร้อมกันก็ต้องตอบว่าทำได้ในบางเคสและทำไม่ได้ในบางเคสนะคะ
ค่ะ อืมแล้วอย่างเคสของหนูเนี่ยดำพืชดำพืชเต็มเนี่ย
รักษาสิวก่อน
แล้วที่นี่จะเลี้ยงไข้หนูก็ค่ะ
น้องเสือดาวคะ หน้าลายขนาดนี้ ฟังนะคะ ไม่มีหมอคนไหน อยากจะเลี้ยงไข้คนไข้หรอกนะคะ สิวเป็นภาวะเรื้อรัง ถ้าใช้ยาก็หายก็ดีขึ้น แต่ถ้าประพฤติตัวไม่ถูก หมอให้ยาไปก็ไม่ทา แล้วหวังจะหายคงเป็นไปไม่ได้หรอกนะคะ ยาที่ให้ไปถ้าไม่ใช้ สิวก็กลับมาเป็นได้อีกนะคะ
แล้ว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 วันนี้หนูจะต้องทำอะไรอย่างพ้องค่ะหมอคะ
พบแพทย์คุยสาเหตุ ปรับการใช้ผลิตภัณฑ์เพื่อการดูแลให้เหมาะกับผิวที่เป็นสิว และสุดท้ายหากต้องการให้ผิวหน้าหายจากสิวเร็วมากขึ้น ก็ต้องอาศัยการทำทรีทเมนต์หน้าที่คลินิกค่ะ
ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและปลอดภัยในปัจจุบัน การรักษาจึงไม่ได้มีแค่พื้นฐานทางสิวทั่วไปเท่านั้น หากแต่ยังมีการรักษาอื่นที่จะทำให้ท่านคลายกังวลเรื่องสิวที่ท่านเป็นอยู่ในขณะนี้ หมอหญิงคลินิก คลินิกที่ให้การดูแลรักษาเรื่องสิวอย่างองค์รวม
Je me suis dit, faudra bien que je m'y fasse.